สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับแอดมินเพจโครงการบ้านคัทลียาค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะพาไปดูบรรยากาศการลงเสาเอกของบ้านในโครงการเราค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบ้านรุ่นนี้จะเป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ แบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 โรงจอดรถค่ะ ตัวบ้านนะคะจะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะสำหรับใครที่ชอบบ้านทิศใต้ ลองแวะเข้ามาดูบ้านในโครงการของเราได้เลยค่ะ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะคะ และขนาดที่ดินของ 2 แปลงนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 52.2 ตารางวาค่ะ ถ้าสนใจนะคะสามารถมาที่สำนักงานขายได้เลยค่ะ สำนักงานขายของโครงการนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 053-854-230 หรือถ้ามีโปรโมชั่นใหม่ๆของโครงการนะคะ แอดมินก็จะโพสต์ตรงหน้า Facebook ของเพจของบ้านคัทลียาค่ะ ยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์เพจของโครงการด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ